สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี้อยู่ตรงหน้าสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางครับตรงนู้นก็เป็นดอกซากุระเห็นแดงๆนะครับวันนี้ก็มารายงานข่าว ตรงนี้เนี่ยที่เป็นจุดที่มีที่พักนะครับผมก็เคยมาพักอยู่ แล้วก็ มีร้านอาหารต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้บ้านพักเขาไม่มีแล้วครับ ก็คือร้านอาหารยังมีขายอยู่ด้านหน้านะครับแต่ว่าบ้านพักนี่ เขาเลิกหมดแล้วนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงนโยบายใหม่นะครับก็ ด้านหลังเนี่ยที่เข้าไปมีที่พักมีอะไรเนี่ยไม่มีแล้ว ก็มีร้านอาหารมีอะไรครับแต่ว่าที่พักเลิกแล้วครับ อันนี้ถ่ายเดือนมกราคม2562 201นู่นครับอย่างบ้านพักอะไรตรงนู้นนะครับที่เป็นที่พักแล้วเดินเข้าไปข้างในเนี่ย เดี๋ยวนี้นี่ไม่มีหมดแล้วนะครับ เลิกไปหมดแล้วนะครับตามคำสั่งนะฮะ ก็ จะมีเป็นร้านอาหารแล้วก็มีมา ขายผลผลิตการเกษตรนะครับ ที่มีเป็นที่พักอะไรแล้วก็แถวนี้ที่เป็นทั้งอาหารแล้วก็ที่พักนะครับบางที่ ตอนนี้เหลือแต่ขายของครับ นะฮะ เป็นอาหารมีขายของแต่ว่า ตรงที่พักนี่ ไม่มีแล้วครับ ขอแจ้งข่าวให้ทราบกันครับสำหรับนักเดินทางที่จะมาเที่ยวดอยอ่างขางส่วน เส้นทางตอนนี้เดือนมกราคม 2562 ก็ เส้นทางขึ้นมาเนี่ยยังต้องมาทางชัยปราการครับอ้อมมาเพราะว่าขึ้นทางฝางนี่เขาปิดทำทางใหญ่ นะฮะแล้วก็ไม่มีที่พัก ครับ ก็แจ้งข่าวให้ทราบครับ พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ